ครับผมก็กราบสวัสดีครับนะเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ครับผมก็ สำหรับตอนนี้ เราอยู่หมาย คลอง4คลองหลวงครับผม ก็ วันนี้ได้รับการเชิญชวนจาก นักกอล์ฟนะฮะ ช่อง ก๊อฟจินะครับ ให้มาลงหมายคลอง4นะฮะซึ่งวันนี้ จากที่ผมมาตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะฮะ เพิ่งจะมาถึงหมาย รู้สึกเหมือนโดนหลอก รู้สึกเหมือนโดนนักกอล์ฟหลอก นักกอล์ฟหลอกผมป่ะเนี่ย นักกอล์ฟหลอกผมเปล่า หลอกให้ผมมาน่ะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราไม่ได้มาคนเดียวนอกเหนือจากนักกอล์ฟแล้วก็จะมีนี่ครับผม นี่ครับผมน้าเอกครับจากเหยื่อลุงเล็กครับผมแล้วก็
สวัสดีครับ
น้าออสนะฮะครับผมนี่ตอนนี้เขาก็ได้กันไปหลายแต้มแล้วนะฮะ แล้วเขาก็หลอกเรามานะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูผลงานของเรากันนะฮะว่า วันนี้ GT จะมีแต้มมีตัวไหม กับหมายคลองสี่ครับผมไปลุยกัน
ทางบ้านนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 4 ของเราก็คือนักเกม GT Fishing Thailand
หลิวลูกเกิดครับผม
โอ้ หน้าริ้วลูกเกิดครับหัวหน้าเผ่าครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตกลูกเกิดที่ดูนะฮะ
สวัสดีครับตอนนี้ครับนักเกมก็ ต้อง บอกว่าจะมาช้าไป1 ชั่วโมงนะเพราะว่าเราเริ่มกัน ที่ตอน 11 โมงครับและจะจบ เวลาลงในเวลาบ่าย 3 โมง 15 นาฬิกา 10 น.
ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังกินเหยื่ออยู่ไม่ได้ลงเลย
เฮ้ยผมว่าเป็นแบบนี้เพิ่มเดิมพันดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวก่อนคุณเดินมาทางอะไรกันก่อนคุณยังไม่ได้บอกผมเลย
คนนำก็พูดได้ดิคนนำอ่ะ
ไม่เดี๋ยวให้คุณต้องตัดก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคุณเล่นอะไรกันไว้ก่อนเดี๋ยวผมต้องเริ่มใหม่นะ
แล้ว เอาตอนนี้ เราได้ทำการรู้จักกับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 4 แล้วนะครับอันนี้คือแมตช์ที่ 2 ที่เรามา battle กันนะครับ นัดแรกก็จากที่เห็นนะครับผมก็เป็นคนโดนไปนะ แล้ววันนี้ใครจะโดนครับ ไม่แน่ครับก็อาจจะเป็นผมอีกก็ได้นะเพราะว่ายังไม่มีสกอร์เหมือนกันครับ
เหมือนเดิมนะเช้ามืด02นะ
ครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงกติกาให้ผู้เข้าแข่งขัน ใหม่ได้รับทราบนะครับ
ครับผมมันมีอะไรบ้างครับผม
โอเคครับ โอ้นั่งกันหน้าสลอนเชีย
คือคุณควรจะต้องเห็นหน้าเห็นตาคุณด้วยนะฮะคุณควรจะมาเข้าเฟรมด้วยนะฮะ
เอาละเอางั้นนะ
คุณก็หันกล้องดิหันกล้องดิหันกล้องดิหยุดกล้องไว้ก่อนนะหันกล้องใหม่
กล้องนู้นก็ถ่ายอยู่ อ๋อ หยุดเลย ตั้งมา เนี่ยผมก็เสียเปรียบเขาตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ
ก็ต้องเป็นแบบ creator ด้วยเป็นช่างภาพด้วย
โอ้
ต้องแข่งกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะตั้งกล้องอ่ะยังไม่เสร็จเลยอ่ะพวกซัด ตัวแรกตัวสองกันมาแล้วอ่ะโอ
เฮ้ยโอ้โหมันขึ้นต่อหน้าต่อ้ตาเลยว่ะเฮ้ย
ผมรู้ตัวไงว่าผมน่า อาจจะโดนแน่ๆผมก็เลยต้องหลอกนักเกมมา เฮ้ยครับ
เนี่ยแหละ
ซักเกอร์ตัวแรก
เนี่ยแหละ ไอ
โอ้ยน
เกมจิ GT Fishing
ผมี่จะบอกให้นะ
ครับ
พวกเนี้ย มาเนี่ยนะได้แต่ลูกปลาตัวเล็กๆนี่
โอ้โห
โธ
มาให่ม่วัดซักเกอร์ขึ้นมาแล้วครับ
ให้รู้ซะด้วยว่าเนี่ยนอกเหนือจากเป็นหลิวลูกปลาแล้วคือเทพลักเกอร์นะครับ
ถือว่ารอดมืดแล้วครับรอดมืด โอ้โห
เขามาตั้งตกกันครึ่งวันแล้วนะ
เอานอตก็มาอีกคนนึงแล้วครับ
เขานั่งตกกันครึ่งวันแล้วนะ
นอตช่างไหมครับ นอตจะช่างไหมครับตัวนี้
ไออันนี้ผมขอชั่งด้วยได้ไหม
นอต ช่างได้ครับอยากรู้น้ำหนักก็ช่างได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกกติกาเขาขึ้นมาครับ
ปัญหาคือ ผมว่า
โอเคนะ ทั้งกล้องนู้นทั้งกล้องนี้นะ โอเคครับ
นี่นะครับ
ไม่ช่างนะครับตัวนี้
เขานั่งตกกันอยู่ครึ่งวันนะฮะไม่ได้นะฮะ
นอตก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ
GT มาถึงฮะได้แล้วฮะไม่แห้วแล้วฮะหมายนี้รู้เรื่อง
อ๋อผู้เข้าแข่งขันใหม่อยากชั่งใช่ไหมครับ อยากรู้น้ำหนักใช่ไหมฮะว่าตัวแรก
รู้เรื่อง
จะน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้ตายแล้วเขานั่งตกกันนี่ยังไม่โดนกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะครับคุณปลดปลาจากปลาโชว์ครับแล้วผมจะแจ้งกติกาให้ทราบก่อนนะครับ วันนี้ครับ battle
ช็อต ตลาดเอา
อ้าวหลุดไม่ได้ครับ อ่ะครับก็สำหรับ รูปแบบในการเล่นของผมในวันนี้นะฮะก็คือ คันชิงหลิวนะฮะ ระยะ 3.6 นะฮะสายเมน 10 ปอนด์สายหน้า 6 ปอนด์นะฮะ ปกติจะใช้ 8 ปอนด์แต่วันนี้เหลือ 6 ปอนด์เพราะว่า N 8 ปอนด์หมดนะฮะ ก็สายหน้าก็ชิ่งหน้าก็เหลือแค่ 6 ปอนด์นะฮะเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่ง 2 ตะขอนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการเดิมพันในวันนี้ ผมจะรอดไหม แต่ตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะ เหมือนว่าเขาจะพาเรามาเชือดไงไม่รู้
นากินข้าวกัน เกมกินข้าว
เอาเลยครับ
ข้าวแล้ว ปลาไม่กินเลย เฮ้ยโดนแล้วเนี่ยเอาไปชั่งเลยเอาไปชั่งเลยยังไงก็ไม่เสีย
อ้าวช่างก่
เชื่อผมสิ
อนรอดก่อนครับผมช่างไว้ก่อน
ไปชั่งเลยยังไง
นี่ไปเล่น challenge กับเขานะ ตอนนี้นะตอนนี้นะผมได้มา1แต้มนะไม่นับซักเกอร์นะได้ปลาหมอมา1แต้ม แต่รังที่3อยู่นะ ตอนนี้นะก๊อฟยังบ๊วยอยู่นะไม่มีแต้ม ซึ่ง แต้มที่เรามีอยู่ยังไม่พอนะ เราต้องหาแต้มที่ใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดนักก๊อฟมันได้ปลาดุกขึ้นมานะหาขี้แตกเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมหาแต้มเพิ่มก่อน ส่วน challenge เนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ช่องนักกอล์ฟนะนักกอล์ฟเขาทำ challenge อยู่ challenge ตกปลา4คนนะ ชั่งน้ำหนักตัวที่ใหญ่ที่สุด ไม่นับซักเกอร์นะ ใครเล็กใครไม่ได้แต้มหรือเล็กสุดคือเสียค่าน้ำชานะคนละขวด แต่ตอนนี้ผมเบ็ดผมมีอาการแล้ว มันจะเอาไหมมันจะเอาไหม มันไม่ไปต่อนะ มีคนเอาของมาเส้นไหว้ครับ
ไม่ใช่ว่าผมเป็นสปอนเซอร์ครับ
อ๋
สปอนเซอร์นะ
อนะเป็นสปอนเซอร์เอาแสดงว่าตอนนี้เรา
ใช่ครับผมเป็นสปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์กันเองแล้วไม่มีคนสปอนเซอร์เราใช่ไหม
<laughs> ดูครับสปอนเซอร์ของแท้นะครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับนะครับ
ครับ อากาศมันร้อนครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วทำไมทุ่นผมว่าอยู่
โอ้โห มาอีกหนึ่งแต้มครับผม อุ้ยน้ำหนักดีอ่ะ ตาเอง โอ้โหตาเอง เขาขอวัดนะ เฮ้ย อ้าว หล่นน้ำ เอ้ย ตายแล้วปลาหล่นน้ำไม่ได้วัดโอ้ยเสียของเลย โอ้ยจะหาแต้มเย็นซะหน่อย เฮ้ยตัวนี้พอวัดได้ไหม นะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมตัวนี้ต้องรีบวัดก่อนครับวัดไปก่อน เอาน้ำหนักก่อน
เบรกไงพยายามเบรกให้พอวัดปุ๊บเวลามา
ครับผม อย่างน้อยก็ใหญ่กว่าปลาหมอตัวเมื่อกี้นะฮะ ถือว่าได้วัดไปก่อนนะฮะ
แตกง่ายแตกเลย
นี่ เอาไปวัดก่อนไปวัดก่อน พังไปแล้วกล้อง มัวแต่นั่งโม้นะฮะ ไม่ได้กดกล้องก่อนวัดนะฮะมาอีกหนึ่งแต้มครับตัวที่3นะฮะแต่ตัวนี้ไม่วัดนะครับ ตัวนี้น้ำหนักไม่ได้นะใส่กระชังไว้ก่อนนะ ลดการรบกวนนะฮะ โอ้โห มาอีกหนึ่งครับผม นั่งท่าวัดอย่างหล่อๆเลยฮะโอ้โหตัวนี้โอ้โห เอาจริงนะไม่กล้าชั่งเลยอะ
บอกพิกัดหน่อย
ลังเลกับตัวเมื่อกี้น้ำหนักพอกันเลย
บอกพิกัดหน่อย
โอ้ยไม่กล้าชั่งเลยครับตัวนี้ ไม่ชั่งดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวน้ำหนักลด
ใช่ที่บ้านเมียปะล่ะ เข้าไม่ได้เลย
โอ้ย โอ้ย
แดกสองตัวเลยแดกสองตัวเลย
น้องออสได้ปลาตัวใหญ่ครับโอ้โหนิลใหญ่นิลไซส์สวยฮะโอ้โหตัวนี้
แค่นี้นะครับ
น่าจะมี2 ขีด 3 ขีดนะฮะ
ช่างไหมเนี่ยช่างไหมเนี่ยต้อง
ฮะ 4 ขีดเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดนะ ไอ้ที่หนึ่งมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ปลาดุก
เฮ้ยปลาดุก
โอ้ดูดิน้ำใจไม่มีน้ำใจไม่มี น้ำใจไม่มี ผมคิดได้ที่หนึ่งแล้ว
ช่างกันเองเลยนะนี่ ตาช่างอยู่นี่
รอดแล้วครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ผม เวลาเร่งด่วนนะเอาตาช่างไปช่างเลยครับผม
รอดแล้วครับรอดแล้วครับโอ้ยคนช่างไม่ยอมช่างแล้วครับ เนี่ยไม่ค่อยอยากไปแข่งกับใครก็อย่างเงี้ยนะครับ เกรงใจเขา ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยอยากแข่งกับใครครับ ครับผมก็สำหรับตอนนี้ก็ หมดเวลาการแข่งขันแล้วฮะ ซึ่งเราได้ผลแพ้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งคนหน้าตาดีก็มักจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะฮะ แหมไม่อยากจะคุยนะฮะ
แต่คนหน้าตาดีไหม
มาทีหลังด้วยนะฮะไม่อยากจะคุยนะฮะ ส่
ครั้งแรกด้วย
วน คนเลี้ยงเบียร์เราไปคุยกับเขาดีกว่าเฮ้ยเขาเดินหนีอ่ะเขาเดินหนี อันนี้
ชาน้ำชาน้ำชา
มานี่ไอ้สรุปแล้ว ใครเป็นคนเลี้ยงน้ำชาครับเนี่ย
คนจัดทริปมันก็ต้องเลี้ยงครับผม มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับผม
<laughs> ซึ่งวันนี้นักกอล์ฟก็ได้เลี้ยงน้ำชาพวกผมกันไปคนละหนึ่งโต นะฮะก็สำหรับวันนี้เราก็ทริปเล็กๆนะฮะก็มีน้าออสมี น้าเอกนะฮะแล้วก็นักกอล์ฟ
ครับผม
ก็ วันนี้ก็สนุกสนานดีแต่ว่าช็อตอาจจะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งเมมผมมันจะเต็มแล้วด้วยก็เลยไม่ค่อยมีช็อตเท่าไหร่แต่ก็สำหรับกลุ่มเราก็ถือสนุกสนานดี ก็ส่วนหมายหน้าเนี่ยเดี๋ยวทีจะไปที่ไหนนะอ่ะฝากถึง บางท่านนะฮะที่อาจจะรู้จักพวกเรานะฮะก็ใครสนใจอยากจะมา challenge ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคอมเมนต์ใต้คลิปเลย
เดี๋ยวจะมี แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่2นะครับที่เราจัด battle กันนะ เดี๋ยวจะมีแมตช์ที่3ต่อไปแน่นอนครับ
ซึ่งเดี๋ยวนักกอล์ฟจะโพสต์ลงใน Facebook นะใครอยากจะมา challenge เมื่อกี้เมมเต็มนะเลยคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึง เนี่ยถ้า นานาท่านใดที่รู้จักพวกผมนะ แล้วสนใจที่จะมา
ร่วมทริป
ร่วมทริ
ร่วม battle แมตช์ต่อไปคือแมตช์ที่3นะครับ
ปนะร่วม นักกอล์ฟเดี๋ยวนักกอล์ฟจะเป็น คนจัดทริปเล็กๆสนุกสนุกนะไม่ได้มีอะไรนะก็คือมากันตัวเปล่าเนี่ยตัวใครตัวมัน มากินเบียร์ฟรีที่นักกอล์ฟเอา
เพราะผมจัดมาทริปนี้ทริปที่สองครับ ผมเลี้ยงทั้งสองทริปแล้วครับตอนนี้
<laughs> ก็ เดี๋ยวกฎกติกาเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าหมายกันดีกว่าเนาะ ประมาณนี้มาคุยกันหน้าหมายแล้วก็
อาจจะแจ้งก่อนล่วงหน้าจะได้เตรียมตัวมาได้ถูกไงครับว่า เราจะตกกันในรูปแบบไหนตกแบบใด
ต้องถามน้าออสกับน้าเอกว่าเป็นไงครับเบียร์ฟรีสองรอบนี้อร่อยไหมครับ
โอ้โห
มันชื่นใจ
รอบแรกเขาบอกว่าหวานเจี๊ยบแล้วนะรอบสองโอ้โห
หวานกว่า
จัด สุดจัดครับผม
โทษทีนะก็พูดอะไรมากไม่ได้ว่ะ
เบียร์มันติดคออยู่
เดี๋ยวเขาไปพูดไม่ออกกล้องเลยนะ พูดออกสื่อไม่ไหวว่ะเดี๋ยวโดนว่ะ
เอ้ ยเอ้ย
โอเคก็สำหรับหมายหน้าพวกเรานะฮะแล้วก็รวมถึงช่องก๊อตจิด้วยนะฮะจะไปที่ไหนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
สุดจัดครับผม
GT ไม่เคยแห้ว
เฮ้ย
แต้มไปเยอะนะ แต่ GT ไม่เคยแห้วนะครับบอกไว้ก่อน สวยงามพระราม 8ครับผม